Believe the time is ours forever.
เอาละครับผมกับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์นะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ มิว Origin The War นะครับผมเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ S แรกนะครับผมเปิดวันที่ สอง เดือนสิงหาคมนี้นะฮะเซิร์ฟนี้เนี่ยเป็นเซิร์ฟใหม่รีวิวครั้งแรกเปิดเซิร์ฟหนึ่งด้วยนะครับผมเขาบอกว่ามีกิจกรรมนะครับผมแจกเพชรไลค์แชร์ หนึ่งพัน ล้านด้วยทุกคนครับ โอ้โห เพชรเด้งยูไลเซิร์ฟนี้ หนึ่ง นาทีได้รับ สองหมื่น แสดงว่าเซิร์ฟนี้แจกหนักหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะผม โอ้โห เซิร์ฟนี้แจกหนักครับทุกคน อือหือ ของจะแจกฟรีเด้งเข้ามาในตัวพร้อมด้วยเหรียญข้าม quest นะครับนี่จัดไปเซิร์ฟไหนมีเหรียญข้าม quest เนี่ยเราจะปั้นตัวละครสวยหล่อเท่ไปพร้อมกับคุณผู้ชมกันเลยทีเดียวนะฮะอ่ะกดใช้งานเหรียญข้าม quest เรียบร้อยก่อนหนึ่งเลยเนี่ยผมขออนุญาตสวมปีกกันก่อนนะครับนี่มีปีกระดับ สิบสองหุยเซิร์ฟนี้แจกมายัน สามสิบ ครับทุกคน โอ้โห เจาะธาตุเดี๋ยวนะ แจกเจาะธาตุมา สามเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ นี่คือยันแจกฟรีนะเนี่ย แล้วก็ออฟเขียวสองนะครับ lucky critical ติดมาด้วยนะฮะ โอ้โห ถือว่าใจป้ำมากนะครับ มีปีกระดับ สิบสอง จะแจกมาฟรีด้วยทุกคน นี่เป็นไงกดใช้งานได้เลยนะครับ นี่มีมุกคาบประสบการณ์มาด้วยนะครับ แล้วก็มีหีบตาศักดิ์สิทธิ์สัตว์ขี่ด้วยนะครับ นั่นคือ patch ใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับ โอ้จัดไปฮะเซิร์ฟ patch ใหม่อีกแล้ว อื้อหือโดนใจวัยรุ่น มีผลไม้จะแจกมาฟรีด้วยนะครับผมจำนวน สี่สิบ ลูก หนึ่ง ลูก ห้าร้อย status แสดงว่าครั้งแรกผมสามารถใส่อุปกรณ์ได้แน่ๆเลย ผมจะเกิดใหม่ไปด้วยเลยนะครับผมนี่เพื่อที่จะใส่อุปกรณ์แรกเริ่มต้นไปพร้อมกับคุณผู้ชมเลยฮะ อันนี้มีพวกอุปกรณ์สัตว์ขี่ขั้นสิบครับ เดี๋ยวนะทำไมออร่ามันเป็นแปลกๆอ่ะ ไอตัวเนี้ย เดี๋ยวผมกดผิดหรือเปล่า เมื่อกี้ออร่าสีม่วงโคตรแจ่มเลยนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์สัตว์ขี่แจกมาออฟสีทองขั้นสิบนะครับ ออฟ สองเปอร์เซ็นต์ มีด้วยออฟเขียวนะครับ มีสัตว์ขี่แจกมาด้วยอสูรเขาเดียวออฟ max นะครับ เจาะธาตุเข้ามาด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โล่ดูดซับความเร็วในการเคลื่อนที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ ตัวนะครับ เซิร์ฟนี้แจกสัตว์ขี่ออฟ max ทุกคนจัดไปครับ โอ้โห จัดเต็มนะฮะ เดี๋ยวเราใส่ให้ครบเซตเลยทีเดียวนะครับ บี พี เด้งขึ้นรัวๆเลยนะครับ ตอนนี้แล้วก็จะมีภูต สี่ ตัวจะแจกมาฟรี ภูตพูดน้อยนะครับ เจาะธาตุ หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ออฟเขียว สองเปอร์เซ็นต์ เจ็ดถึงแปด ออฟนะครับ มีค่า เอส พี บวกมาด้วย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้จะแจกมา สี่ ตัวฟรีนะครับผมให้เราใช้งานครั้งแรกหล่อๆกันเลยทีเดียว แถมมาด้วยพลังลบโคตรแน่นนะครับ ของแฟชั่นก็ไม่ได้น้อยหน้า จะแจกมาให้เราแบบโคตรละเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกชุดแฟชั่นนะครับผมใส่ล้อเท่ปีกแฟชั่นจัดได้เลยนะฮะฟรี อยากบอกว่าฟรีนะครับผมนี่เป็นไงปีกจะลงจรวดนะครับ อุปกรณ์แรกเริ่มต้นขั้นสิบสามแจกมาให้เราด้วยออฟสีทองนะครับ เจาะธาตุมา สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลดความเสียหายธาตุโล่ดูดซับนะครับ ต้านทานโจมตีซ้ำนะฮะ จัดมาแบบโอ้โหเรียงแถวหน้ากระดานเลย ตัวนี้แจกเป็นออฟสีทองนะครับ ส่วนออฟเขียวแจกมาออฟ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เฮ้ย มีค่าหลบหลีกความเสียหาย เอส พี ค่าแม่นยำป้องกันนะครับ โอ้โห จัดเต็มนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำภารกิจกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ ผมจะใส่ยันให้ได้ทุกคน เพราะว่าไอ้ยันตัวเนี้ย มันบวกค่า เอส พี มาค่อนข้างเยอะนะครับ ผมจะลองใส่ดูซิว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ ค่า เอส พี ตัวเลขเนี่ย เก้าแสน นะครับ ค่า เอส พี เปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มาจัดไป รอยทงรอยเท้านะครับ ผมใส่ไปเลยฮะ วิธีการที่เราจะใส่ของแรกเริ่มต้นให้ได้เนี่ย ในเซิร์ฟแนวแจกหนักเนี่ย ผมจะลองเกิดใหม่ดูก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมกิน Magic Crystal ไปแล้วนะครับ แล้วก็มุกค่าประสบการณ์ สองร้อยห้าสิบ ชิ้นนะครับ ตอนนี้ผมจุติได้ถึงคลาสสิบ เขาบอกว่าเพิ่ม status หรือไม่นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะเพิ่มเนี่ยกินผลไม้ก่อนนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยใน The War เนี่ยเขาแจกผลไม้มาจำนวน สี่สิบ ลูก ซึ่ง หนึ่ง ลูกแถมมา ห้าร้อย status นะครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ ผลไม้ที่ผมกินไปประมาณ สองหมื่น แต้มนะฮะ <laughs> ใช่ไหม โอ้โห ใส่ได้แล้ว นี่เป็นไง อุปกรณ์เขียวอือเลยนะครับ อุปกรณ์เนี่ยเขามีการปรับปรุงทำรูปใหม่ด้วย สวยงามกันเลยทีเดียวทุกคนฮะ ใส่ให้ครบเซตครับ ทั้งแหวนสร้อยกางเกงครบเซต พี พี อยู่ที่ เก้าล้านเจ็ดแสนนะฮะ น่าจะ สิบ ล้านไปเลยนะ <laughs> แต่ว่าภารกิจของเราเนี่ย ใส่ยันเนี่ย ใส่ได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะทุกคน ขาดเลเวลนะครับผมเขาบอกว่าเลเวลถึง หนึ่งร้อย คลาสสิบนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเลเวลประมาณเท่าไหร่ เลเวล เจ็ดสิบ คลาสสิบ อุ้ย ไม่เยอะ ตี monster แป๊บเดียวนะครับ ไม่ยาก ไม่ยาก เดี๋ยวผมจะลองไปที่ เมืองที่คุ้นเคยนะครับ ใช่เมืองนี้ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ เป็นเมือง underground นะครับ underground <laughs> เลยเถิด เลยเถิด ก่อนอื่นที่เราจะไปฟาร์ม monster นะครับ ผมจะให้คุณผู้ชมมาดูกิจกรรมในคาดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง อ๋อ นี่ไง กิจกรรมในคาเขาแจกเป็นมุกค่าประสบการณ์มาให้เรานะครับ ผมนี่ ห้าร้อย นะครับ แล้วก็มีกล่องนะครับ เกี่ยวกับเขาบอกว่าเป็นอุปกรณ์สัตว์ขี่นะครับ ไม่ใช่ดิ กล่องเลื่อนขั้นอุปกรณ์แจกมาจำนวน สิบ กล่อง แล้วก็กล่องเลื่อนขั้นอุปกรณ์ติดตัว ทั้งอุปกรณ์สัตว์ขี่กับของแลก หีบไม้เท้าพระจันทร์นะครับ มีใบแรกฉายา แล้วก็จะเป็นปีกแฟชั่นต่างๆ แจกมาให้ด้วยนะครับ น่าจะรับยังไม่ได้หรือเปล่ากระเป๋าเต็มใช่ไหมฮะ ไม่น่าใช่ยังไม่ได้เปิดเนอะโอ้โหแจกมาเยอะมากนะครับส่วนเทศกาลล็อกอินนะครับจะมีประมาณนี้เลยทุกคนมีทั้งของแรกฉายงฉายาปีกแฟชั่นนะครับโอ้โหเยอะมากเลย อันนี้เป็นกล่องเกี่ยวกับเลื่อนขั้นต่างๆนะครับแล้วก็ราชาเติมเงินนะฮะได้รับของแรที่สุดนะครับแล้วก็ของอัปเกรดใหม่เป็นของแฟชั่นนะครับเป็นพวกอาวุธแฟชั่นนะครับผมหรือว่าเป็นชุดแฟชั่นปีกแฟชั่นนะครับแล้วก็เหรียญชิ้นส่วนมิวนะครับนี่แล้วก็ของอัปเกรดฟังก์ชันตาศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็พูดนะฮะกรอบสีทองด้วยออฟผ้าเจาะธาตุ สามจุดศูนย์ กับสัตว์ขี่โหดที่สุดกวางเรนเดียร์ <laughs> ขอเรียกมันอย่างนี้แล้วกันนะเจาะธาตุ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมลดหลุดซับสี่ความเร็วในการเดินที่ แปดสิบห้า แน่นอนครับผมของราชาเติมมันต้องแบบนี้นะฮะส่วนราชาสายฟรีนะครับก็จะมีประมาณนี้มีพูดควีนด้วยเย็ดแค่แจกพูดควีนเลยเหรอหูราชาสายฟรีแย่งกันกระฉูดแน่ ออฟ หกจุดศูนย์ เจาะธาตุนะทุกคนดูโอ้โหสัตว์คีล่ะโอ้โหสัตว์คี <laughs> ไม่ธรรมดานะเนี่ยเติมเงินครั้งเดียวนะครับผมได้รับเป็นผลไม้ หนึ่งพัน ลูกนะครับแล้วก็เป็นของเลื่อนขั้นกับเซตพูดในโปรสุดแถวออฟ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหแล้วก็อุปกรณ์สัตว์ขี่ขั้น หกสิบ นะครับเติมเงินรายวันได้รับเป็นเพชรรอยเท้าปีกแฟชั่นผลไม้นะครับแล้วก็พวกแฟชั่นสัตว์ขี่นะครับกับกล่องเกี่ยวกับอัปเกรดต่างๆนะครับอัปเกรดอุปกรณ์อุปกรณ์สัตว์ขี่นะครับส่วนเติมเงินสะสมโอ้โหเติมเงินสะสมปีกแฟชั่นเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยยันเจ็ดสิบเลยโอ้โห อาวุธแฟชั่นอย่างแน่นนะครับ เดี๋ยวนะเครื่องประดับมาด้วยนะครับห้าอันอะผลไม้พันห้านะครับกับเซตทูขั้นเท่าไหร่สามสิบออฟห้านะครับเย็ดเค เติมเงินสะสมวันได้รับเป็นรอยเท้าการ์ดแรกนะครับนี่การแรกฉายา วี ไอ พี กับเซตพูดนะฮะเป็นพูดนิกายทุกคนออฟห้านะครับเซตนิกายก็มาว่าแต้มเติมเงินแลกของได้ด้วยนะครับแลกสัตว์ขี่มุกคาบศพการแฟชั่นเติมเงินนะครับ สายเติมแรกนะเครื่องประดับต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นแฟชั่นเติมชุดแฟร์แฟชั่นเติมพวกปีกแฟร์อาวุธแฟร์นะครับรวมถึงแฟชั่นสัตว์ขี่แฟชั่นเติมรอยเท้านะครับแล้วก็กล่องเกี่ยวกับของอัปเกรดเลื่อนขั้นแล้วก็แลกของสายเติมเงินนะครับนี่เป็นพวกของที่เราไม่ได้ใช้แล้วเอามาแลกเปลี่ยนอย่างอื่นได้และของสายฟรีตาศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือว่าจะเป็นพูดออกรบใหม่นะครับเฮ้ย โอ้โหเจาะท่า สิบสองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ โอ้ยยังโกงอ่ะพูดที่เจาะธาตุโหดเวอร์นะครับออฟ สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะโอ้โห ตัวนี้เป็นพูดใหม่ด้วยนะจ๊ะแลกเป็นพูดลบต่างๆเบื้องต้นนะครับจะมีทั้งพูด basic พูดเติมนะครับสัตว์ขี่เช่นกันนะฮะมีให้เลือกแลกแบบฟาร์มแบบเติมนะครับรวมถึงยันป้องกันตัวนะครับมีทั้งแบบฟาร์มแล้วก็แบบเติมส่วนระดับขั้นสูงๆนะครับยันเนี่ยเดี๋ยวผมจะดูว่ามีถึงขั้นอะไรนะครับขั้นหนึ่งร้อยห้าสิบทุกคนก็นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ โคตรโหดกระโดดยิงกันเลยทีเดียว อันนี้ย่อยยันเติมเงินนะฮะ ยันที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นแลกแฟชั่นสกีแบบฟรี แลกพื้นสติฟรี มอบของขวัญระหว่างผู้เล่น แล้วก็รับของขวัญระหว่างผู้เล่น ตอบแทนกิจกรรม วี ไอ พี ก็มีด้วย อันนี้คือเรารับได้เลยไหมอ๋อ ยังไม่ได้เปิดนะครับ นี่คือรายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์ Mu Origin The War นะครับผม เปิดใหม่ เอส แรกนะครับผม ใครที่ชื่นชอบในเซิร์ฟแนวนี้นะครับ ตอนที่ผมดูดูเนี่ยก็เป็นเซิร์ฟแนวจะแจกหนักอีกหนึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่น่าเล่นกิจกรรมหลากหลายเข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็มีอีเวนต์ให้เราร่วมสนุกมากมาย กงล้อหมุนมีประมาณนี้เลยนะครับนี่แล้วก็มีพูดอัปเกรดใหม่ด้วยนะ เออ อันนี้เป็นพวกของร้านค้านะครับ จิปาถะพื้นฐานที่เรารีวิวกันอยู่แล้ว ประมาณนี้สำหรับ Mu The War Mu Origin The War นะครับ ใครที่ชื่นชอบในเซิร์ฟแนวนี้ จัดได้เลยลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่าง description กันเช่นเดิมนะครับ ส่วนท้ายคลิปวิดีโอเหมือนเดิมฮะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆ คือการกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ติดตามใน Channel รีวิวเกมด้วยนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม